สมัยก่อนนี่แพทภาษาอังกฤษไม่ได้เลย สมัยประถมคือภาษาอังกฤษได้เกรดสองนะทุกคน ก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านโรงเรียนรัฐบาลหลักสูตรปกติเนี่ยแหละ ทำยังไงในการพัฒนาตัวเองจนปัจจุบันได้คะแนน TOEIC เก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Patt Rail นะครับ ก็รีวิว อี พี สอง นะครับผม ก็ห่างหายจาก อี พี แรกไปเกือบปีเลยนะครับ ก็ อี พี แรกเรา เอ่อ เป็นการรีวิวการขอวีซ่าท่องเที่ยวของสหราชอาณาจักรไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ อี พี นี้เนี่ยแพทจะมารีวิวถึง เอ่อ การพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวแพทเองแล้วกันนะครับ ก็อยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็ผู้ชมผู้ฟังนะครับ ฟังแล้วก็ลองไปปรับใช้กับตัวเองดูเพื่อการพัฒนาภาษาอังกฤษให้ดีขึ้นนะครับ หลายๆคนที่ตามช่องแพทอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะเห็นคลิปที่แพททำเกี่ยวกับโมเดลรถไฟนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คงจะคิดว่า โอ้ มั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากเลย จริงๆ ก็ยังใช้ผิดๆถูกๆนะครับ ไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับ เออ ก็ แล้วทำไมถึงใช้ภาษาอังกฤษ ตัวโมเดลรถไฟเนี่ยมันเป็น โมเดลรถไฟอังกฤษ แล้ว พวกผู้ผลิตหรือว่าคนที่เขารีวิวทางฝั่งเมืองนอก เขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษกันเนาะ เพื่อความเข้าใจของชิ้นส่วน หรือว่าองค์ประกอบของตัวรถไฟหรือโมเดลนะครับ แพทก็เลยเลือกใช้ภาษาอังกฤษ เพราะว่ามัน มันเป็นคำ ที่ชินมากกว่านะครับ พูดง่ายๆคือ ไม่แน่ใจว่าคำภาษาไทยของบางอุปกรณ์มันใช้คำว่าอะไรเลยด้วยซ้ำ ก็เลยเอาวะเป็นทำเป็นภาษาอังกฤษไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยไปอธิบายเพิ่มในซับไทยเอานะครับ สมัยก่อนนี่แพทภาษาอังกฤษไม่ได้เลย สมัยประถมคือภาษาอังกฤษได้เกรดสองนะทุกคน แล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านโรงเรียนรัฐบาลหลักสูตรปกติเนี่ยแหละ ทั้งประถม มัธยม มหาลัย ก็เป็นหลักสูตรปกติแพทก็ไม่เคยไปเรียนต่อเมืองนอกที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะครับ ก็เคยมีได้ทุนไปอยู่ที่ประเทศรัสเซีย ก็ เป็นประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยนะครับ ก็ทำยังไงในการพัฒนาตัวเองจนปัจจุบันได้คะแนน TOEIC เก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ จากที่ได้เกริ่นไปเมื่อกี้เนาะว่าสมัยประถมเนี่ยภาษาอังกฤษของแพทคือไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ภาษาอังกฤษแทบไม่เข้าหัว ไม่รู้ไม่เข้าใจบทเรียนอะไรเลยแบบ พูดได้แค่ greetings พื้นฐาน แล้วก็คำศัพท์ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง จำได้ว่าจุดเปลี่ยนมาเริ่มต้นตอนสมัยประมาณป สี่ ตอนนั้นแพทเอ่อเอาการบ้านภาษาอังกฤษนะครับ มาให้ที่บ้านสอน คือเป็นเรื่องง่ายๆเลยแบบเป็น tense ง่ายๆ present simple tense นะครับ แต่เป็นแกรมมาพื้นฐานที่เราไม่เข้าใจในห้องเรียน ผันประธาน ผันกริยาอะไรไม่ไม่เข้าใจเลยนะครับ ก็เอาการบ้านมาให้พี่สาวสอนที่บ้าน แล้วก็ เออเป็นความผิดของตัวเราเองนี่แหละที่เราแบบ ทำการบ้านเองไม่ได้เลยตอบไม่ได้เลยนะครับพี่สาวก็คงจะเอือมานะก็เลยแบบพูดลอยๆว่าแบบ เออแค่นี้ก็ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยหรอประมาณนี้นะครับก็เกิดความน้อยใจเก็บการบ้านแล้วก็หลังจากนั้นไม่เคยเอาการบ้านภาษาอังกฤษให้ที่บ้านสอนอีกเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ เหมือนเหมือนมันก็เป็น pain point ของเราเนาะว่าแบบอืม ได้เราจะต้องเก่งภาษาอังกฤษดีขึ้นอะไรเงี้ยจะไม่มีใครมาดูถูกเราอีกอะไรอย่างงี้นะครับ ก็เลย พยายามเรียนในห้องเรียนให้เข้าใจมากขึ้น ให้มันผ่านๆไปคือก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมากนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่แบบตอบไม่ได้เลยอะไรขนาดนั้นนะครับวันหนึ่ง ได้ไป จำได้ว่าไปศูนย์หนังสือจุฬาที่สยามนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออหนังสือที่เราอยากได้คือหนังสือที่เราจะเอามาอ่านเพื่อพัฒนาตัวเองนะทุกคน ก็เลยเดินเข้าไปในล็อกหนังสือพวกแกมมาภาษาอังกฤษ การพัฒนาภาษาอังกฤษเนาะหนังสือสอนภาษาอังกฤษต่างๆสิ่งแรกที่แพททำเลยก็คืออ่านแกมมาเราจะเริ่มอ่านใหม่เลยตั้งแต่ article A and the มาให้เข้าใจเลย หนังสือรวมแกมมาที่แพทหานะก็ไม่ใช่หนังสือแกมมาที่แบบ คือต้องเลือกหนังสือที่เราอ่านแล้วเราเข้าใจลองเปิดเปิดดูข้อดีของร้านหนังสือในสมัยนั้นนะก็คือหนังสือทุกเล่มเราเราเปิดพลิกอ่านได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าหรือว่าแบบซีลแพ็คหมดแล้วแบบเปิดอ่านไม่ได้นะ ก็ เลือกเล่มที่เราอ่านง่ายอ่านแล้ว เออ หนึ่งรอบสองรอบพอเข้าใจอะไรเงี้ยอย่าเอาเล่มที่แบบบางเล่มคือบางเล่มอะแกมมาดีมากการเขียนละเอียดแบบเป็นเชิงวิชาการแต่มันวิชาการจ๋าเกินไปไง อ่านบางครั้งสามรอบถึงจะเก็ตว่า สิ่งที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อหรือหรือความหมายของแกมมานั้นมันคืออะไรใช่ไหม เราก็ลองเลือกเล่มจากที่เราอ่านแล้วเข้าใจง่ายก่อนเพราะเราจะต้อง เอาอะไรก็ได้ที่ย่อยให้กับเราได้ง่ายที่สุดก่อนนะครับ แล้วก็แยกก่อนนะว่าเข้าใจกับเข้าหัวนี่ไม่เหมือนกันนะครับ เอาที่อ่านแล้วเข้าใจก่อนเรื่องเข้าหัวนี่คือจะเกิดขึ้นเมื่อเรามีพื้นฐานแล้วก็อ่านมันซ้ำๆซ้ำๆแล้วมันจะเข้าหัวเราเองนะครับ ก็ได้หนังสือ รวมแกมมามาเล่มหนึ่งทุกวันนี้ก็ยังเก็บเล่มนี้ไว้อยู่นะครับ แต่ว่าพอมาดูตอนโตแล้วเนี่ยก็เห็นว่าเออบางอย่างมันก็อธิบายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเหมือน ถ้าจำ ถ้าจำไปใช้ก็พอได้แต่บางอย่างก็อาจจะทำให้เข้าใจหลัก แกรมมาผิดไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเราใช้อ่านเพื่อ ให้เข้าใจเอาไปใช้ได้เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ได้หนังสือมา อ่านรอบแรกก็จำไม่ได้ทั้งหมดหรอกมันต้องอ่านเรื่อยๆอ่านซ้ำๆนะครับ ใช้เวลาไหนในการอ่านแพทเนี่ยตอนสมัยประถมแล้วก็มัธยม เดินทางไปทำไปเรียนเนาะ เดินทางไปเรียนเช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมง ถ้าวันไหนได้นั่งเราก็จะพกหนังสืออย่างเงี้ย เอ่อ มาอ่านด้วย คือหนังสือเล่มมันไม่ได้ใหญ่มากนะคนใหญ่กว่าหนังฝ่ามือเรานิดนึง ให้มันเป็นเหมือนพ็อกเก็ตบุ๊กเล็กๆนะครับ ก็ติดไปอีกหนึ่งเล่ม ถ้าวันไหนไม่ได้นั่งบนรถก็ยืนอ่านทั้งอย่างนั้นเลย เพราะว่าหนังสือมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็แพทก็ไม่ได้เรียนพิเศษข้างนอกด้วยนะ สมัยมัธยมต้นเนาะ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือ เอ่อ เราได้คัดเลือกไปอยู่ในห้องที่เขาเป็นเด็กคัดมาระดับหนึ่งแล้วเนาะ ช่วงมสองมสาม ก็ทำให้ เราได้อยู่กับกลุ่มเพื่อนที่เขาได้ไปติวไปเรียนพิเศษข้างนอก แล้วก็ เอ่อ บางครั้งเพื่อนก็จะมีทริคหรือเทคนิคมาแชร์ว่า เอ้ย หัวข้อนี้มีวิธีการจำยังไงนะครับ หรือว่าบางทีเขาไม่ได้สอนเราโดยตรงหรอก เขาก็ท่องของเขาแล้วเราก็ซึมซับมานะ ท่องเป็นเพื่อนเขานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่มีเพื่อนหรือว่า เอ่อ คนรอบข้างเนาะที่เขาอยู่ในกลุ่มที่เขาสามารถแชร์แบบนี้ให้เราได้นะ รักษาเขาไว้แล้วก็พยายามใช้เวลานะครับ อยู่กับกลุ่มเพื่อนเพื่อนกลุ่มนี้นะครับ เขาอาจจะแบ่งปันอะไรบางอย่างให้เราได้แน่นอนนะครับ บวกกับว่า ในสมัยนั้นเนี่ยอาจารย์ภาษาอังกฤษเนาะมสามก็จะให้เราตื่นตีห้าสี่สิบห้ามาจด คำศัพท์จากศัพท์ข่าวเช้านี้ของคุณแอนดรูว์บิ๊กส์นะครับ ทุกเช้าเลยก็ทำให้เราได้เพิ่มคลัง คำศัพท์เข้าไปด้วยนะครับ ก็เลยดีขึ้น สมัยม.ต้นภาษาอังกฤษเราก็เริ่มเป็นเกรดแบบ สามจุดห้า แล้วนะ อืม ก็มีสี่บ้าง เกือบจะ เกือบจะทุกเทอม สามจุดห้า สี่ อะไรเงี้ย แต่ถามว่าพอไหม มันก็ไม่ได้พอนะทุกคน เพราะเหมือนเราก็จะเข้าใจแกรมมาคำศัพท์อะไรเงี้ย แต่การ presentation พูดยาวๆ หรือว่าการฟัง เจ้าของภาษาหรือชาวต่างชาตินี่มัน มันยังไม่ได้เลย <laughs> มันไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ดูหนังฝรั่งอะไรเงี้ย ก็จะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษที่เขาพูดเลยแบบโอ้โห พูดอะไรบ้าง จับ จับได้เป็นคำคำ ไม่กี่คำเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ก็เลย มัธยมปลายเนาะ ระหว่างที่คนอื่น เพื่อนๆคนอื่นไปติวสอบติวเรียนพิเศษเพื่อพัฒนาการเรียนในห้องเรียนอะไรเงี้ย เราก็ไปโรงเรียนสถาบันภาษา เอ ยู เอ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยยังเรียนอยู่ที่ถนนราชดำริอยู่เลยนะครับ ก็ มัน คือเทียบแล้วว่าด้วยเงินที่เราจ่ายไปเทียบกับว่าเราได้เรียนกับเจ้าของภาษา แล้วก็จำนวนเด็กในชั้นเรียนไม่ได้เยอะนะครับ มันก็คุ้ม ก็ไปโรงเรียนตั้งแต่ม สี่ เลย โรงเรียน เอ่อ จำได้ว่าสมัยนั้นเนี่ยน่าจะมีเลเวลแบ่งวัดระดับอยู่ สิบสอง เลเวลนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรียนเราจะต้องมีการสอบวัดระดับก่อน นะ น่าจะ สิบสอง เลเวล แต่แพทเนี่ยจำได้แม่นๆเลยว่าที่เข้าไปคือได้เลเวลสามทุกคนนะ ขนาดเรียน มัธยมได้เกรด สามจุดห้า แต่ไปสอบ เอ ยู เอ อยู่เลเวลสามอยู่เลยทุกคน ก็ ทำให้เราได้ ฝึกพูดแล้วก็ฟังกับอาจารย์ฝรั่งที่เป็นเจ้าของภาษานะครับ แล้วก็ เอ่อเพื่อนร่วมคลาสก็อยู่ในระดับภาษาเดียวกันเนาะ ทำให้ คลาสมันมันไม่มีความเหลื่อมล้ำไม่ไม่ต้องอายกันเท่าไหร่อะไรเงี้ย คนนั้นอาจจะเด่นเรื่องนี้คนนี้อาจจะเด่น เรื่องนั้นเราอาจจะเก่งทางนี้หน่อยอะไรเงี้ยแต่โดยรวมแล้วอะ ทักษะภาพรวมมันไม่ได้ไกลกันมากในชั้นเรียนนะครับ อาจารย์ก็น่ารักกิจกรรมในคลาสเรียนอะไรเงี้ยมันก็ฝึกให้เราฟังฝึกให้เราพูดนะครับ สมัยนั้นแพทก็ยังไม่ได้เก่งนะคำศัพท์บางทีคำที่คล้ายๆกันหรือ หรือมีบางช่วงบางคำที่ออกเสียงคล้ายกันอะไรเงี้ยบางทีก็มีจำความหมายสลับกันก็ไปหน้าแตกในห้องเรียน แต่ว่าถามว่าอายไหมไม่อายนะ เพราะว่าเรามีโอกาสได้พูดแล้วก็พูดในแบบที่เราเข้าใจเลยนะครับ ผิดถูกไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจารย์เขาก็จะแก้หรือเพื่อนๆในคลาสก็จะแก้เองนะ ในห้องเรียนทุกคนมาเพื่อมาเรียนมาพัฒนาตัวเองเนาะไม่ได้มาประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดแพทจะเรียนถึงประมาณเลเวลห้านี่แหละ แล้วก็เลิกเรียนไป เพราะว่าตอนนั้นน่าจะเป็นจะขึ้นม หก แล้ว ก็มาโฟกัสเรื่องของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนาะ อันนั้นก็เริ่มเปลี่ยนมาเรียนเป็นกวดวิชาแล้ว ก็ไปกวดวิชาแห่งหนึ่งแถวสี่ย่านนะครับ ก็เรียนไปสองคอร์สนะครับ เพื่อเน้นเนื้อหาการสอบ เข้ามหาลัยแล้วก็มเนื้อหามปลายอะไรประมาณนี้แหละ ก็จะได้เรื่องของเทคนิคการจำเร็วเหมือนกับว่ารวบรัดอะไรประมาณนี้ เพื่อให้เวลาเราทำข้อสอบเราเรานึกได้ไวนะครับทำเวลาได้ไว ก็จำได้ว่าช่วงมปลายนี่ภาษาอังกฤษเราก็เกรดสี่ทุกทุกเทอมแล้วตอนนี้ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แพททำมาตลอดตั้งแต่สมัยมต้นนะครับ ก็คือเรื่องของการฟังเพลงภาษาอังกฤษ ด้วยความที่สมัยนั้นน่ะมันมีเทปแคสเซ็ตเนาะของพี่ที่บ้านนะครับ ก็จะยืมของพี่มาฟัง มีเครื่องเล่นเทปแคสเซ็ตมีเครื่องเล่นวิทยุ แล้วก็จะฟังวิทยุคลื่นแบบเพลง international นิดนึงนะครับ ฟังเพลงคลื่นที่เป็นอินเตอร์ แล้วก็ก็ฟังวนไปแล้วก็พยายามร้องตาม คือสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่ทุกเพลงที่มีเนื้อเพลงอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเนาะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ก็จะมีเฉพาะเพลงดังๆนะครับ ที่จะหาเนื้อเพลงบนอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มันไม่ได้ หาได้ทุกเพลงเหมือนอย่างปัจจุบันนะทุกคน ก็บางเพลงที่ไม่ได้ดังมากแต่เราชอบเมโลดี้หรือว่าเออเสียงร้องอะไรเงี้ย ก็จะฟังแล้วก็พยายามแกะเนื้อเพลงตามไป พยายามจด อันไหนที่เราหาได้ เราก็ปริ้นเนื้อเพลงออกมา แล้วก็มาฝึกร้องตามนะทุกคน ข้อดีของการฟังเพลงแล้วก็พยายามร้องตามมันทำให้เรางับคำ พวกประโยคง่ายๆ อ่ามันก็จะเข้าปากเรามากขึ้นนะครับ เวลาพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่แพทมาเริ่มใช้ตอนม.ปลายก็คือพยายามนึกอะไรเป็นภาษาอังกฤษ คิดพูดกับตัวเองเป็นภาษาอังกฤษในใจหรือว่าพึมพำออกมาเช่นเรื่องเกี่ยวกับว่าเออวันนี้อากาศเป็นยังไงหรือว่าวันนี้ความรู้สึกเราเป็นยังไงเราจะไปทำอะไรไปไหนอะไรเงี้ยเราจะพูดกับคนนั้นว่าอย่างไรอะไรเงี้ยหรือเป็นบทสนทนาที่มาจากในหนังหรือซีรีส์ที่เราดูนะครับ มันก็จะทำให้เวลาเราพูดภาษาอังกฤษ เอ่อมันก็จะนึกได้ไวขึ้นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกหนัง หนังสมัยก่อนไม่ได้มีแพลตฟอร์มเยอะเหมือนปัจจุบันที่ เราสามารถเลือกซับไตเติลภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษได้นะครับก็จะเป็นแบบพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วก็ซับไตเติลก็เป็นภาษาอังกฤษแบบคำต่อคำตรงกันเป๊ะทุกคำอะไรเงี้ยแต่ก่อนมันไม่ได้มีทุกเรื่องอย่างนั้นนะครับเวลาไปดูก็จะต้องเป็นซับไทยซะส่วนใหญ่แล้วก็เราก็จะพยายามฟังภาษาอังกฤษแล้วก็ ดูให้มันสอดคล้องกับภาษาไทยว่าอ๋อคำไทยอันนี้ ภาษาอังกฤษมันคือคำนี้อ่ะแปลตรงกันไหมอะไรเงี้ยหรือว่ามันเป็นคำที่แบบอ๋อแปลได้หลายแบบ อะไรเงี้ยนะ พอเข้าสู่ช่วงมหาลัยนะครับก็เราก็จะมีเรียนภาษาอังกฤษที่มหาลัยเนาะเออเราเป็นหลักสูตรปกติเลย ไม่ได้เป็น อินเตอร์ก็จะมีวิชาบังคับ สี่ตัวนะครับในสี่ตัวนี้ก็จะมีทั้งที่ไปตัดเกรดกับคณะอื่นด้วยแล้วก็ตัดเกรดกันเองในในระหว่างภาควิชานะครับในคณะของเราเอง แล้วก็ปีสุดท้ายแพทไปลงเรียนวิชาเลือกภาษาอังกฤษของสถาบันภาษาด้วยนะครับซึ่งอันนั้นก็จะเรียนแบบค้าคณะเหมือนกันนะครับ ก็ได้ B บวกมาสองตัวแล้วก็ A มาสามตัวนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษในมหาวิทยาลัยเนี่ย นอกจากที่เราจะต้องตัดเกรดกับคนอื่นแล้วอะสิ่งที่แพทรู้สึกว่าเราเรียนแล้วเราได้พัฒนาก็คือว่ามันเป็นเรื่องของการพูดคือมันมีแกมมาด้วยแต่มันก็เป็นแกมมาที่ใช้ในเชิงที่เราเอาไปพูดจริงแล้วก็ เน้นเรื่องของการ presentation นะครับการพูดการนำเสนอข้อมูลอะไรเงี้ย บทสนทนาต่างๆมันก็เลยทำให้เราได้พัฒนาเรื่องของการ conversation ตรงนั้นมากขึ้นนะครับในสมัยมหาลัย ก็จบมหาลัยมาไปเรียนต่อที่รัสเซียกลับมาไทยก็สอบ TOEIC ครั้งแรกนะครับโดยที่เราก็ไม่ได้ไปเรียนอะไรเพิ่มนะครับ มีแค่อ่ะดูศึกษาแนวข้อสอบว่าเออมันมีสอง part listening กับ reading reading ตอนแรกก็ชะล่าใจแบบเออเรา อ่านมาทั้งชีวิตแล้ว ตั้งแต่เด็กจนโตเรียนสอบที่ไหนก็มีแต่ reading reading ทำได้แหละไม่เป็นไร listening listening เราไม่ได้ฟังนานแล้วเนาะ เออ ภาษาอังกฤษนะ ข้อสอบภาษาอังกฤษ listening TOEIC เป็นยังไง มันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับบทสนทนาเกี่ยวกับที่ทำงานใช่ไหมอาจจะเป็นมันจะ deep จะลึกขนาดไหน ก็ไปทดลองนะครับ ดูแนวข้อสอบใน YouTube นะครับ จับเวลาแล้วก็ลองทำข้อสอบดู จำได้ว่าลองทำอยู่แค่ สาม ชุดนะทุกคน วันเดียวก่อนสอบถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ไปสอบเลยได้คะแนน แปดร้อยห้าสิบ นั่นคือการสอบ TOEIC ครั้งแรกของแพท คือก็ไม่ได้คะแนนเต็มทั้ง part listening แล้วก็ reading นะ แล้วก็ reading เนี่ยทำไม่ทัน หก ข้อแบบทิ้งดิ่งเลยหกข้อสุดท้าย เพราะว่ามัวแต่เวลาแบบตั้งใจอ่านมากเกินจนการจัดการเวลาในในช่วงสอบไม่ดีนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษที่เราพัฒนาในช่วงของการทำงานนะ เราก็ดูหนังฟังเพลงเหมือนเดิม แล้วก็การทำงานที่แรกเนี่ยเราได้คุยกับคนต่างประเทศนะครับ ที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละในอาเซียน ก็เป็นการสื่อสารซะมากกว่านะครับ ผ่านไปอีก สอง ปี แพทก็เปลี่ยนงานเนาะ แล้วก็ไปสอบที่ TOEIC ที่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็รอบนี้ก็พยายามตั้งใจมากขึ้นรู้ว่า โอเค reading เราต้อง ต้องจัดการเรื่องของเวลาให้ดีขึ้นด้วยนะครับ ทำไง ก็เหมือนเดิม หาตัวอย่างข้อสอบบน YouTube นะครับ ทั้งทั้ง listening แล้วก็ reading เลยทีนี้ ก็ลองจับเวลาดู ถ้าเกิดว่าใครเอ่อไม่ได้คล่องขนาดนั้นก็ลองทำแบบยังไม่จับเวลาดูก่อนก็ได้ ทำแล้วก็ pause แล้วก็ลองทำดูสักรอบหนึ่ง แล้วก็อ่ะเปลี่ยนชุดข้อสอบ แล้วก็ลองทำแบบจับเวลาดูซิอ่าแล้วก็ดูว่าทำทันไหม แล้วก็ตอบถูกแค่ไหนนะครับ มันก็จะมีเฉลยในใน YouTube ด้วยนะทุกคน จำได้ว่าทำอยู่แค่เสาร์กับอาทิตย์อย่างละชุด ก็ไปสอบเลยเหมือนกันอรอบนี้ก็เลยได้ เก้าร้อยสี่สิบห้า มานะครับ เพราะว่าเรามีการทดลองอ่ะทำข้อสอบ สอง ชุดก่อนเริ่มสอบเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ไปลงเรียนคอร์สสอบ TOEIC อะไรใดๆเลยนะครับ แพทว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยเนาะเรื่องของภาษาอังกฤษ อยากให้มองว่าภาษาอังกฤษมันเหมือนเงินออมทุกคน วันนี้คุณออมได้เท่าไหร่ คุณจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ว่าเอ่อหายไป สิ่งอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราจะมีเงินมากๆ การออมอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ออมทีละก้อนใหญ่ๆทีละแสน เราก็ต้องทยอยออมแบบต่อเนื่องใช่ไหม ภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน เราก็ต้องมีการใช้หรือทบทวนแบบต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ มันก็คือการออมที่ยั่งยืนนะครับ ส่วนถ้าใครแบบสามารถออมได้โอ้ทีละแสนทีละแสนนะ ภาษาอังกฤษก็คือเหมือนกัน ถ้าคุณมีเวลาที่จะอัดเรียนได้ทั้งวันก็ก็ตักตวงไปนะครับ เอาที่เราทำแล้วมันสบายใจเนาะ มันก็เหมือนการบริหารเงิน เงินที่เราต้องกินต้องใช้และกับเงินที่เหลือออมนะครับ มันก็ชีวิตจะประจำวันเราเป็นยังไงนะครับ เรามีเวลาเหลือที่จะมาเรียนภาษาอังกฤษแค่ไหนเราก็เรียนแค่นั้น แต่ว่า อยากจะบอกก็คือมันต้องออมเรื่อยๆ แล้วก็หาวิธีออมที่เหมาะกับตัวเองถูกไหม บางคนจะฝากธนาคาร บางคนเอาไปลงทุน ภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน เราก็ต้องหาวิธีการที่เหมาะกับตัวเองนะครับ อย่างแพทคือคือโง่ สมัยเด็กๆ คือผมบอกเลยว่าโง่ขนาด present simple tense คืออะไรแบบผันไม่ถูก อะไรเงี้ย เพราะนั้นแพทเลยโอเค งั้นเรามาล้างบางใหม่เริ่มต้น grammar เริ่มตั้งแต่ article a and the เลยนะครับ ทำความเข้าใจใหม่นะแล้วก็ดูหนัง ดูฟังเพลง ดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงประกอบไปด้วยนะครับ พัฒนาด้านอื่นๆ ซึ่งยุคสมัยนี้มันมันโชคดีนะ ที่เรามีแพลตฟอร์ม ออนไลน์พวกนี้เยอะมากหาเนื้อเพลง เพลงไหนก็มีในอินเทอร์เน็ต ฟังจาก Spotify ฟังจาก YouTube ก็ได้ หนังก็เหมือนกันก็มีให้ดูหลายช่องทางมีซับไตเติลภาษาไทยซับไตเติลภาษาอังกฤษที่แบบ คำตรงกับที่เขาพูดเป๊ะๆทุกคำด้วย ก็สนุกสะดวกกว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนมากๆ ก็สุดท้ายนี้แพทก็ อยากให้ลองหาวิธีการที่เหมาะกับตัวเองดูนะครับ ค่อยๆเก็บ ออมมันไปเรื่อยๆ ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่เราพัฒนาได้ระยะยาว แต่บอกได้คำเดียวว่าเรียนในในชั้นเรียนถ้าเราไม่ get เราก็ควรจะต้องไปหาวิธีตักตุนเพิ่มนะครับ ยังไงแพทก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังพัฒนาภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แพทก็พยายามพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองทุกวันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยยังไงเพิ่มเติมหรืออยากจะได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ดูนะครับ เดี๋ยวแพทจะมาอ่านแล้วก็ ถ้ามีเทคนิคหรือว่า พอจะแชร์อะไรได้ก็จะมาตอบให้นะครับ แล้วก็ยังไงฝากติดตามช่อง Patt Rail ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีหัวข้ออื่นๆที่จะมารีวิวกันนะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผม ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ตามฟังตามดูกันจนจบนะครับ ยังไงขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ